ถ้าคุณคิดว่าเด็กวัยเพียงเจ็ดขวบไม่มีพลังจะเปลี่ยนทั้งศาลได้ คุณคิดผิด เพียงแค่ประโยคเดียว เขาทำให้ผู้พิพากษานักกฎหมาย และผู้คนทั้งห้องพิจารณาคดีต้องหลั่งน้ำตา เกิดอะไรขึ้นกันแน่และคำพูดนั้นคืออะไร ห้องพิจารณาคดีเงียบสงัด แสงไฟนีออนส่องลงมาบนพื้นหินอ่อนเย็นเยียบ เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นเป็นจังหวะช้า เด็กชายอายุเพียงเจ็ดขวบก้าวเข้ามาในศาลเพียงลำพัง ผู้คนในห้องหันมามองพร้อมกัน สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความสงสารและความประหลาดใจ โต๊ะไม้ใหญ่ตรงกลางดูสูงตระหง่าน จนร่างเล็กของเด็กยิ่งดูเปราะบาง เสียงกระซิบดังรอบห้อง บางคนส่ายหน้าบางคนถอนหายใจ เด็กชายก้มหน้ามือกำเสื้อเชิ้ตแน่น ขอบตาแดงรื้นแต่ยังฝืนก้าวต่อไป ผู้พิพากษามองลงมาจากบัลลังก์สูง สายตานิ่งขรึมเหมือนภูเขาหิน ค้อนศาลกระทบโต๊ะไม้ดังหนักหน่วง เสียงนั้นสะท้อนในอกเด็กชายราวกับฟ้าผ่า เขาเดินไปหยุดตรงกลางห้อง เท้าสั่นน้อยๆบนพื้นแข็ง เสียงหัวใจเต้นดังชัดเจนจนเขาได้ยินเอง ลมหายใจติดขัดเหมือนมีใครมาบีบคอ พ่อของเขานั่งอยู่ข้างม้านั่งผู้ต้องหา สายตาอ่อนแรงแต่เต็มไปด้วยความรัก ใบหน้าซีดเผือดเงยขึ้นมองลูกชาย ดวงตาแดงจัดสะท้อนความหวังสุดท้าย เด็กชายค่อยๆเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากสั่นระริกแต่แววตาเด็ดเดี่ยว เขาก้าวไปใกล้ไมโครโฟนเล็กบนแท่น เสียงห้องศาลเงียบสนิทราวกับหยุดหายใจ ทุกคนจับจ้อง ไม่มีเสียงกระซิบอีก แววตานับสิบคู่รอคอยคำพูดแรก และเด็กชายก็เอ่ยประโยคที่สั่นสะเทือนหัวใจทั้งห้อง เสียงเล็กๆดังขึ้นในความเงียบงันของศาล ถ้อยคำแรกเหมือนคมมีดที่เฉือนอากาศหนัก อึ้งออกไป พ่อของผม ไม่ใช่คนเลว เสียงสั่นแต่ชัดเจนทุกพยางค์ผู้คนรอบห้องชะงักดวงตาหลายคู่เบิกกว้าง บางคนเอามือปิดปากเหมือนกลั้นสะอื้น เด็กชายหายใจแรง มือกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ น้ำตาเริ่มเอ่อแต่เขายังคงยืนตรง สายตาจับจ้องไปที่ผู้พิพากษาเพียงคนเดียว เขาสอนให้ผมซื่อสัตย์ เขาสอนให้ผมไม่โกหก แล้วทำไมวันนี้ทุกคนถึงคิดว่าเขาโกง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ดังกว่าค้อนศาลที่เคยฟาดลง บรรยากาศกดดันยิ่งกว่าพายุที่กำลังจะถล่ม แม้แต่ผู้พิพากษายังเผลอกำปากกาแน่นในมือ ดวงตาแดงจัดของเด็กชายไหววูบ หยดน้ำตาไหลลงแก้มชาชา แต่ริมฝีปากยังคงกล้าพูดต่อ เหมือนแรงเล็กๆที่ดันกำแพงมือมาให้สั่นคลอน ทั้งศาลราวกับหยุดหายใจ ทุกคนรอฟังประโยคถัดไป คำที่อาจเปลี่ยนชะตาของพ่อเขา และอาจเปลี่ยนทั้งห้องพิจารณาคดีไปตลอดกาล ริมฝีปากเล็กๆขยับอีกครั้ง เสียงสั่นสะท้านแต่เปี่ยมด้วยความจริงใจ ถ้าพ่อผมเป็นคนผิด แล้วใครจะเป็นคนสอนผมให้เป็นคนดี ความเงียบว่างเปล่าครอบคลุมทั้งห้อง เสียงสะอื้นเบาๆดังจากแถวหลัง ผู้หญิงวัยกลางคนเอามือเช็ดน้ำตา ชายหนุ่มในชุดสูทก้มหน้าหลบสายตา ผู้พิพากษายืนนิ่ง สายตาแข็งกร้าวเริ่มไหวระริก มือที่ถือปากกาสั่นเล็กน้อย เหมือนกำแพงแห่งกฎหมายถูกท้าทายด้วยความบริสุทธิ์ เด็กชายหอบหายใจแรง หยดน้ำตาไหลต่อเนื่อง แต่เขายังคงยืนมั่นคงตรงกลางศาล ราวกับทั้งโลกกำลังพังทลายอยู่รอบตัว พ่อของเขานั่งนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆตามร่องแก้ม แววตาที่เคยสิ้นหวังสว่างขึ้นอีกครั้ง เหมือนได้แรงชีวิตคือมาจากถ้อยคำลูกชาย และในชั่วขณะนั้น เสียงสะอื้นดังระงมทั้งห้อง ไม่มีใครกล้าพูดแย้ง เพราะคำของเด็กเจ็ดขวบได้ทะลุทะลวงเกราะแข็งของผู้ใหญ่ทุกคน ผู้พิพากษาหลับตาลงชั่วครู่ ลมหายใจหนักหน่วงดังชัดเจนในความเงียบ เขาวางปากกาลงบนโต๊ะไม้ เสียงนั้นเบาแต่กลับสะท้อนดังก้องในอกทุกคน ดวงตาใต้กรอบแว่นเหลือบมองเด็กชาย ความแข็งกร้าวในแววตาค่อยๆคลายลง เหมือนภูเขาหินที่ถูกละลายด้วยหยดน้ำตาเพียงหยดเดียว สายตาที่เคยนิ่งเฉยเริ่มสั่นไหว เด็กชายยังคงยืนนิ่ง น้ำตาเปื้อนแก้มแดงจัดแต่ไม่ถอยหลัง เสียงหัวใจเขายังเต้นแรง เหมือนกลองศึกที่ตีก้องในสนามรบ ผู้คนในศาลเริ่มพยักหน้า บางคนสะอื้นจนไหล่สั่น บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด กลับแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นแห่งความสงสารและเข้าใจ พ่อของเขาเอามือปิดหน้า เสียงสะอื้นขาดห้องเล็ดลอดออกมา เขาไม่เคยคิดว่าลูกชายตัวเล็กจะยืนหยัดเพื่อเขาได้ถึงเพียงนี้ และไม่เคยคิดว่าความจริงใจบริสุทธิ์จะสะเทือนใจคนได้มากขนาดนี้ ผู้พิพากษาหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดกรอบแว่นอย่างช้าๆ เหมือนต้องการซ่อนบางสิ่งที่เอ่อคลอในหางตา บรรยากาศทั้งห้องพิจารณาคดีเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และทุกคนต่างรู้ว่าเรื่องนี้จะไม่จบเหมือนที่ใครคาดคิดอีกต่อไป เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง แต่ไม่ใช่เสียงกดดันเหมือนก่อน เป็นเสียงสะอื้นเสียงถอนหายใจ และเสียงพึมพำที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ ผู้พิพากษามองไปรอบห้อง ราวกับต้องการประเมินหัวใจของทุกคน แล้วสายตาก็หวนกลับไปที่เด็กชาย ซึ่งยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงแท่นเล็กๆ เธอชื่ออะไร เสียงผู้พิพากษาดังขึ้นชัดถ้อยชัดคำ เด็กชายเงยหน้าขึ้นน้ำตายังเปื้อนแก้ม แต่เสียงที่ตอบกลับมาเต็มไปด้วยความกล้า ผมชื่อนัท ครับ เพียงชื่อสั้นๆแต่กลับก้องสะท้อนทั้งศาล บางคนยกมือปิดหน้าบางคนก้มลงสะอื้น พลังจากเสียงเด็กเจ็ดขวบทำให้กำแพงแข็งแกร่งของกฎหมาย ถูกแต่ด้วยความจริงใจที่ไม่อาจปฏิเสธ ผู้พิพากษานิ่งไปอีกครู่ มือที่เคยแข็งสั่นเล็กน้อยขณะหยิบแฟ้มคดี สายตาหลายคู่จับจ้อง หัวใจของทุกคนเหมือนจะหยุดเต้นรอฟังคำพูดถัดไป ผู้พิพากษาวางแฟ้มลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เสียงกระทบเบาๆแต่กลับดังสะท้อนทั่วห้อง สายตาใต้กรอบแว่นยังจับจ้องที่เด็กชาย เหมือนกำลังวัดความหนักแน่นในหัวใจเล็กๆนั้น นัท เสียงทุ้มนิ่งเอ่ยเรียกชื่ออีกครั้ง ผู้คนในห้องเงียบลงราวกับถูกสะกด แม้แต่เสียงหายใจก็แทบไม่กล้าดัง เธอรู้ใช่ไหม ว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก คำถามนั้นทำให้ดวงตาเด็กชายสั่นวูบแต่เขาก็พยักหน้า ริมฝีปากเล็กๆ เม้มแน่นก่อนเปล่งเสียงที่หนักแน่นเกินวัย ผมรู้ครับ ถ้าผมไม่พูดความจริง พ่อผมอาจจะไม่มีโอกาสกลับบ้านอีก เสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกันจากมุมห้อง ทนายฝ่ายตรงข้ามที่นั่งกอดอกยังต้องขยับตัวเล็กน้อย ราวกับไม่อาจทนต่อแรงกดดันจากคำพูดของเด็กชายได้ ผู้พิพากษานั่งพิงพนักเก้าอี้ แววตาหนักแน่นแต่แฝงด้วยความอ่อนโยนที่ไม่ค่อยมีใครเคยเห็น มือที่วางอยู่บนโต๊ะค่อยๆคลายออก เหมือนเขากำลังจะพูดคำบางอย่างที่ทุกคนรอฟัง ผู้พิพากษาขยับตัวเล็กน้อย เก้าอี้ไม้หนักส่งเสียงดังเอียดในความเงียบ ทุกสายตาจับจ้องไปยังบัลลังก์สูง ราวกับเวลาทั้งห้องถูกตรึงให้นิ่งค้าง ริมฝีปากของผู้พิพากษาค่อยๆขยับ เสียงทุ้มช้าแต่หนักแน่นดังออกมา สิ่งที่เธอพูด ไม่ใช่เพียงคำแก้ต่างของลูกชาย แต่มันคือเสียงแห่งความจริงที่ผู้ใหญ่ทุกคนในที่นี้ควรฟัง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ก่อนที่เสียงสะอื้นของใครบางคนจะแทรกขึ้น ตามมาด้วยน้ำตาที่ไหลรินอย่างกลั้นไม่อยู่ เด็กชายมองผู้พิพากษา หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เขาไม่รู้ว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่รับรู้ได้ถึงประกายแห่งความหวังที่เริ่มส่องแสงในห้อง พ่อของเขาเงยหน้าขึ้น สายตาสั่นไหวด้วยความเชื่อมั่นที่กลับคืนมา มือที่สั่นเทาเริ่มกำเข้าหากันแน่น เหมือนคนที่เพิ่งคว้าเชือกเส้นสุดท้ายจากเหวลึก ผู้พิพากษาหยุดไปครู่หนึ่ง แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงถัดมานั้นดังก้องราวกับค้อนศาลที่ฟาดลงในหัวใจทุกคน คดีนี้จะไม่ถูกตัดสินด้วยตัวเลขในแฟ้มเพียงอย่างเดียว เสียงผู้พิพากษาดังก้องไปทั่วห้อง ทุกคนชะงักงันบางคนหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ เหมือนสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในศาลกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า เราจะฟังจากหัวใจ และจากความจริงที่คนตัวเล็กที่สุดได้พูดออกมาในวันนี้ เสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกัน ผู้หญิงวัยกลางคนเอามือปิดหน้า ชายหนุ่มในชุดสูทเช็ดน้ำตาอย่างเงียบๆ เด็กชายเบิกตากว้าง หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองศึก ริมฝีปากเล็กสั่นระริกแต่รอยยิ้มบางเบาก็เริ่มผุดขึ้นบนใบหน้า แววตาส่องประกายด้วยความหวังครั้งใหม่ พ่อของเขาก้มหน้าลง น้ำตาหยดใหญ่ไหลตกกระทบฝ่ามือ มือที่สั่นเทาเปลี่ยนเป็นจับอกแน่น เหมือนเก็บความรู้สึกมหาศาลที่ไม่อาจเอ่ยเป็นคำ ทั้งห้องศาลอบอวลด้วยบรรยากาศที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน กฎหมายอันเย็นชาเริ่มอ่อนลงด้วยพลังแห่งความรัก และคำพูดเพียงไม่กี่คำจากเด็กวัยเจ็ดขวบ กลับทำให้ผู้ใหญ่ทั้งห้องหลั่งน้ำตาโดยไม่อาจห้ามได้ ผู้พิพากษาวางค้อนศาลลงบนโต๊ะไม้ เสียงดังตึงก้องสะท้อนทั่วห้อง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครหวาดกลัว มีเพียงเสียงสะอื้นและน้ำตาที่เอ่อคลอในแววตาทุกคน ศาลจะเปิดการไต่สวนใหม่อย่างเป็นธรรม เสียงหนักแน่นเปล่งออกมาชัดเจน และจะให้โอกาสจำเลยได้พิสูจน์ความจริง ทันใดนั้นบรรยากาศทั้งห้องเปลี่ยนไป ความอึดอัดที่เคยกดทับหายไปสิ้น แทนที่ด้วยลมหายใจโล่งและสายตาแห่งความหวัง เด็กชายก้มลงโค้งเล็กน้อย ดวงตาเปื้อนน้ำตาแต่ส่องประกายสดใส เสียงหัวใจเต้นแรงยังดังในอก แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ พ่อของเขาลุกขึ้นช้าๆ น้ำตาไหลรินไม่หยุด เขาไม่พูดอะไร เพียงยกมือสั่นเทากอดลูกชายแน่นกลางศาล ผู้คนในห้องมองภาพนั้น และไม่มีใครกล้าหันหนี เพราะรู้ดีว่าตนได้เห็นความจริงที่แท้จริงในวันนี้แล้ว และแม้ศาลยังไม่สิ้นสุดกระบวนการ แต่เสียงเล็กๆของเด็กเจ็ดขวบ ได้เปลี่ยนชะตาของทั้งคดี และสอนหัวใจผู้ใหญ่ทั้งห้องไปตลอดกาล